สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาพบกับนะคะน้ำขิงนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณยายนะคะ คือคุณยายตอนนี้นะคะ อายุก็เท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบ
คุณยายอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ แต่ว่าให้สังเกตนะคะว่าหน้าของคุณยายนะคะ ยังไม่ค่อยมีรอยอะไรเลย เนื่องจากว่าเราให้คุณยายใช้สมุนไพรตัวที่เราขายนะคะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยให้รอยตีนกามันยุบลงนะคะ ไม่เชื่อไปดูกันได้เลยค่ะ
ฟังก็อาจจะหัวเราะ หรือพูดว่าเป็น
เห็นไหมคะว่ารอยตีนกาไม่ค่อยมีเลยค่ะ คุณยายหน้าใสมากค่ะ ดูสิคะ หน้าใสเหมือนคนอายุ ห้าสิบ เองค่ะ โอ้โห ดูสิคะไม่ค่อยมีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นนวัตกรรมที่ให้คุณยายไปดึงหน้านะคะ คุณยายก็จะต้องโดนดึงเข้าไปแล้วก็เย็บค่ะ หน้าคุณยายก็จะต้องเนียนแล้วก็ไม่มีเนื้อย่นเลยค่ะ
เชื่อว่าเป็นจริงเป็น
นะคะก็เป็นอ่าจะขายของนะคะ คือเป็นครีมสมุนไพรนะคะที่ทากันรอยตีนกาสำหรับคนอายุ ห้าสิบ ขึ้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อซื้อได้ที่ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพจไว้นะคะ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย